พินัยกรรมที่ระบุมอบให้กับบุคคลนอกสายเลือด
ครับ
ครอบครัวโดยสายเลือดเรียกร้องอะไรได้บ้าง
ตอบเลย ไม่ได้
นะ ไม่ได้เพราะว่าพินัยกรรมเขียนไว้
ถูกครับ
จบเลย
แต่พินัยกรรมจะต้องมอบเฉพาะที่ตัวเองเป็นเจ้าของ เช่น พี่หนุ่มกับผม ผมเป็นสามีพี่เป็นภรรยา
ครับ
ทรัพย์สินเนี่ยเป็นสินสมรส
อ่า
แต่ผมดันไปเขียนว่าบ้านทั้งหลัง
อ้าว
แบบนี้เนี่ยในความเป็นจริงผมมีเพียงครึ่งเดียว
อ๋ออันนี้ต้องมาเช็คกัน
ถูกครับ
อ๋อ
ดังนั้นกรณีที่ยกให้บุคคลนอกสายเลือดเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้
อืม
มันเป็นเรื่องเจตนารมณ์ของคนตาย
ครับ
นะครับ ดังนั้นแต่สิ่งที่ทายาทจะต้องมาดูก็คือทรัพย์ที่ยกให้นั้นนะมันเป็นสินสมรสกับบุคคลที่เป็นแม่ที่เป็นเมียหรือเปล่า
อ่าเช่นบอกว่าดันไปให้บ้านเขาทั้งหลังจะยกให้กับนายกซึ่งเป็นคนนอกสายเลือด
ใช่ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยบ้านเป็นสินสมรส
ครับ
คุณให้เขาได้แค่ครึ่งเดียวถ้าจะให้
ถูกต้องครับ
แต่ว่าอย่างนี้ก็คือครึ่งหนึ่งก็ต้องให้เขาไป
ถูกที่
โอ้โหคือไป
แต่
คือไปเปลี่ยนเจตจำนงของคนตายไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับ กรณีพินัยกรรมเนี่ยมีอยู่สองแบบ คือพินัยกรรมฝ่ายเมืองกับพินัยกรรมทำเอง
อืม ครับ
พินัยกรรมฝ่ายเมืองก็คือพี่หนุ่มไปที่ฝ่ายพินัยกรรมของสำนักงานเขตหรืออำเภอนั้นๆ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบเอกสาร แล้วก็มีการบันทึกต่อหน้าเจ้าหน้าที่
ครับ
นี่เขาเรียกว่าพินัยกรรมฝ่ายเมือง
ครับผม
จะเก็บไว้ที่เจ้าหน้าที่ที่อำเภอหนึ่งฉบับ เก็บไว้ที่ตัวหนึ่งฉบับ
เออ
ส่วนพินัยกรรมทำเองก็สามารถทำเขียนเองได้ แต่คนที่ลงชื่อเป็นพยานจะต้องไม่ได้มีมีผลประโยชน์ในพินัยกรรม
อ่า
เช่นผมยกบ้านหลังนี้ให้พี่หนุ่ม แล้วก็พี่หนุ่มมาเซ็นเป็นพยานแบบนี้ไม่ได้
เป็นพยานไม่ได้ อ๋อ
นะครับ พินัยกรรมเนี่ยมันเป็นปัญหาคลาสสิกอยู่ตรงที่ว่าจะดูฉบับไหน
โอ้โหเออเหมือนหนังเลยอันเนี้ย <laughs> อันไหนคือตามหลักคือต้องเอาอันใหม่กว่าเหรอ
เอาอันล่าสุดท้าย
ล่าสุดอ่ะล่าสุด
เอาอันล่าสุดครับ
เออเออเออ
คือพินัยกรรมที่เกิดขึ้นฉบับเว้นฉบับหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของคนตายที่เปลี่ยนเจตนารมณ์ได้ตลอด
อ่า
ดังนั้นเขาจะไปดูเจตนารมณ์สุดท้าย
ครั้งสุดท้ายก่อนจากไป
ถูกครับ ถ้าเกิดคุณมีเจตนารมณ์ดูกันเนี่ยต้องดูว่าครั้งสุดท้ายเขาพูดถึงเรื่องอะไร
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ได้พูดก็ต้องเอาทรัพย์ตรงนั้น
ครับ
มาแบ่งให้กับทายาท
นะตัวเมื่อกี้ที่พี่แก้วบอกฮะพินัยกรรมฝ่ายเมืองนี่คือทุกคนสามารถไปใช้บริการได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ก็ไปที่เขตเลยเอาเอกสารหลักฐานที่แสดงว่าเรา
ใช่ครับ เอาโฉนดเอาทะเบียนรถ
ที่เราเป็นเจ้าของอะนะ
ถูกครับ
โอ้ไปคุยได้เลย
เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดู และเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบคุณยายคุณยายมาทำอะไรอะไรเงี้ยมาเขียนพินัยกรรมอ่าเขาก็จะเขียนให้
อ่า เออ ครับผมถามเล่นๆ
เอาอ่ะ
<laughs> ผมก็ชอบคิดซนไปเรื่อยมันต้องมีเลยพี่แก้ว ไอ้ตัวทรัพย์สมบัติที่ไม่ได้ list ไว้อะ unlist อะก็คือแบบเอาล่ะข้าพเจ้าขอมอบหนึ่งสองสามสี่
เออ
เสร็จแล้วมันไปตกของมีค่าอะไรบางอย่างไป
พี่หนุ่ม คิดได้แต่ข้อความในพินัยกรรมฝ่ายเมืองเขาจะเขียนล็อกไว้
เอาเหรอ
ทรัพย์สินที่จะมีขึ้นต่อไปในอนาคต
โอ้โหคำนี้จบเลย
ถูกต้อง
เกิดไปเจอว่ามีเครื่องเพชรมีทองคำอยู่หีบใหญ่ๆ
ก็ต้องเป็นตามเจตนารมณ์ของเขา
และอื่นๆ
ถูกครับ
<laughs> ใส่
พินัยกรรมเนี่ยมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ฟ้องร้องกันเยอะมาก
ใส่เครื่องหมาย เออ
นะครับว่าพินัยกรรมปลอม
เออ
ไอ้กรณีที่จะกล่าวหาว่าพินัยกรรมปลอมได้เนี่ยหนึ่งเนี่ยพี่ต้องพี่หนุ่มต้องเข้าใจก่อนว่าการทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ ฮะ
นี่คือผมไม่ได้พูดมุมโจรนะครับแต่มันก็จะมีมุม
<laughs>
หลายๆมุมเหมือนกัน
ครับผม
เจ้าหน้าที่เป็นสมรู้ร่วมคิด
เออ
นะเจ้าหน้าที่ก็พยายามไม่ ไม่เขียนข้อความเขียนยกให้กับตัวเองบ้าง
อา
การเขียนข้อความพอเขาบอกว่าให้หลานชื่อนายสมชาย ยายก็ไม่ได้ดู
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่ก็แอบเขียนว่า เขียนให้นายสมชัย
ไปรับมาจากอีกทางหนึ่ง
อะไรอย่างนั้น
ไอ้ยะ
มันเกิดขึ้นหมด แต่ต้องยอมรับว่าเมื่อ พินัยกรรมที่ผู้ตายเขาเซ็น หลักก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อืมโอ้โฮ
เนี่ยพินัยกรรมนอกเลือดสายรถสม
นอกสายเลือดเนาะ
นอกสายเลือด
นะครับผมอันเนี้ยผมนี่ผมแอบเดาว่าน่าจะเป็นเคสที่กำลังโด่งดังกันอยู่ว่ามีการทำประกันแล้วอยู่ในให้ผู้รับผลประโยชน์เป็นคนอื่น ถ้าทำประกันแล้วผู้รับผลประโยชน์คนอื่นก็ถือว่าเป็นเป็นเจตจำนงของ
ใช่ครับคือ
ของผู้ตายเนาะ
คือในเรื่องนี้ผมว่าผมพูดในเรื่องขณะที่เขายังมี ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เมื่อผู้ตายเมื่อเขาเมื่อผู้ยังมีชีวิตเนี่ยเขาต้องการยกให้ใครต้องเป็นไปตามนั้น
ครับนะฮะโอ้ก็
ครับ
<laughs> อ่ะ